ใหม่
หัวใจสักหนึ่งหัวใจสักหนึ่งอ่าอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วโพสท่าถ่ายไปเรื่อยๆอีกสักสิบรูปปะ
จะไม่กอดกันเลยเหรอวันเนี้ย
เอ้ย
เออจะไม่ เออพอละ เออพอละพอละพอละเดี๋ยวมันแบบนั้นเนาะ
บ๊ายบายนะครับ
ได้คร
ขอบคุณทุกัคนมากคร
บ
ขอบคุณ
ทุกคน
ับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเชิญครับหนุ่มๆ
โชคดีปีใหม่นะคะ ทุกคนนะคะโชคดีปีใหม่นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ
หัวใจสักหนึ่งหัวใจสักหนึ่งอ่าอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วโพสท่าถ่ายไปเรื่อยๆอีกสักสิบรูปปะ
จะไม่กอดกันเลยเหรอวันเนี้ย
เอ้ย
เออจะไม่ เออพอละ เออพอละพอละพอละเดี๋ยวมันแบบนั้นเนาะ
บ๊ายบายนะครับ
ได้คร
ขอบคุณทุกัคนมากคร
บ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเชิญครับหนุ่มๆ
โชคดีปีใหม่นะคะ ทุกคนนะคะโชคดีปีใหม่นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยนะคะโดยบรรดาทุกท่านนะคะ มีความสุขความเจริญนะคะ ตลอดปี 2565 นี้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
bye bye น้องมิก bye bye ลูกแม่เย้